บ้านเดี่ยวให้เช่าย่านบางบัวทองนะครับผม หมู่บ้านบัวทองเคหะนะครับ ต้นสายรถปอ134 และปอ516 วิ่งไปถึงจตุจักรและเทเวศนะครับผมห่างจากสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่ ประมาณ 10 นาทีนะครับผม เป็นบ้านขนาด 60 ตารางวานะครับผม 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับผม มีที่จอดรถ ได้ 3-4 คันนะครับผม มีบริเวณนะครับผม แต่ ก็ น่าอยู่ครับ อยู่กันได้หลายคนเป็น 2 ครอบครัวได้สบาย เพราะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับผม มีต้นมะม่วง ต้นมะหม่อน ต้นกล้วย ต้นอะไรเยอะแยะเลย
หมาอยู่วัดแล้ว
นี่
หมาอยู่วัดแล้วไม่เอามาแล้ว
ขอลองตีเหรอ ตีมันก็แตกกันสิใช่
เด็กไม่มีแถมให้เช่านะครับผม เพราะว่าเด็กซนมาก
โอ้ อย่ากล้าตีตุ่มคน อุ้ยอย่าพอย
ไหนไหนไหน
นั่น
จริงเหรอ เอาไปวางกันนะ มัน
ลุงฝ่ายบอกให้มาวางแม่
ตอนแรกไปอยู่ไหนตอนแรกอยู่ไหน
ฮะ
ตอนแรกอยู่ไหน เอาไว้ที่เดิมที่มันอยู่ดุ
อ๋อจ้า
พอแล้ว สนใจก็ติดต่อนะครับ 0868956700 นะครับ
แม่อร่อยไหมคะฝรั่ง